คือเราอยากรอน้ำไข่ว่าเล่าวันหนาไข่คือผัวเก่าเล่าไป
แม่นดีว่าเจ
ลูกออกมาผมลูกออกมาจักสิโอ้ยบ่อึ้งกับเขียงข้างหลังว่าผสมกัน
ไหนผู้ชายยกมือผู้ชาย เออเซตอันนั้นอยู่ไหน
จากบ้านเราด้วยรักเนาะ
เซตบ่อลำที่ ที่ถือกรอบรูปแล้วไม่ได้ขึ้นขึ้นมาด้วย เซตหมอลำอ่ะ
เจเมียงเอาพัดลมมาซ้อมมื้อนี้
เออนั่นละแม่ลูก
พัดลมหมอลำห่างหลายอยู่ข้างหลังน่ะ
อีหลานั่นแม่แม่แม่ไหม แม่ไหม
แม่ไหม
อ่ะลุกขึ้นยืนบล็อกจบลุกขึ้นยืนบล็อกจบเอาหมอลำอันนั้นออกก่อนมานะเซตมานะออกไปก่อนแป๊บหนึ่งรอข้างๆเดี๋ยวจะบอก
ซอมิงซอมิง อ่ะ
แป๊บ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 อ่ะ
สะออนอุ๋งอิงแท้เด็แม่ไหม
อันนี้คือบล็อกจบถูกไหม อ่ะบล็อกจบนะทีนี้ อ่ะผู้ชาย
ไอ้เตย เอา เมาไปเนี่ย ฮะ เจ้าเมาไปว่าเลยน้าบ้านกินอยู่
บอสจบอยู่ไหน อ่ะเข้ามาสิ
ปัดโทษ
เออปล่อยเขา อ่ะ
ไอ้เตย
ผู้ชาย
มาปีนี้ก็ได้เป็นผู้จัดการดาราแท้
พอจบใช่ไหมพอจบเพลงบอสเนาะก็เข้าไปปกติเลยเข้าไปเอาพัดไปเก็บเอาหอยเชอไปเก็บ
เจ ผู้จัดการดารา
เอาหอยเชอไปเก็บพอเสร็จปุ๊บไปหยิบพัดลมมาคนละตัวของตัวเอง เก็ตไหม อ่าเก็บพัดลมมา
โชว์ใหม่นะคะวันนี้โชว์ใหม่
เอาพัดลมมาของตัวเองนะแล้วก็ไป standby
พวกน่ะมีหักพัดโลกหมดเลยนะเจ้าเจ้าสอบให้มันเบิดนะเจ้าอ่ะ
ข้างบนหมดเลยอ่ะไปผู้ชายไปขึ้นไปขึ้นไปรอ เซตมาหน้าด้วยขึ้นไป ขึ้นไป เอาพัดลมมาคนละตัว ไป ไป แม่จะได้เป็นไร มีชุดเพลงบอสไหม ชุดเพลงบอสนะชุดสีทองนะ ก็ไป อ่ะตามนี้ อ่ะผู้หญิงไหนดู อ่ะผู้หญิงพอขึ้นดนตรีใช่ไหมกระจายเป็นบล็อกเต้นปกติลูกอ่ะกระจายไป กระจายไปเท่ากับเพลงแรกเพลงเขาจะร้องสองเพลงเพลงแรกร้องเดี่ยวเพลงที่สองร้องพร้อมบอส
แม่ไม่แม่ไม่
อ่าก็คือเพลงเมื่อกี้นี้ผู้ชายก็ขึ้นมาเพลงเมื่อกี้นี้เนาะ อ่าผู้หญิงกระจายบล็อกกระจายบล็อกก่อนลูก ทำไมสามคนนั้นไม่ยืนกระจุกรวมกันนะคืออะไรอ่ะ สี่คนสามคนน่ะ
ลูกสาวไหวหอมเลยมาได้หอมแก้มเจ้ามาได้
เออก็หยาออกสี่สี่มีสี่คนก็หยาออก
แทบช็อกเหรอ
แล้วฝั่งนี้ละจ๊ะ
ลูกก็ได้
สามคน อ่าเท่ากัน สามคนนี้ขึ้นไปบอมแบมเซตบอมแบมขึ้นไปเซตหญิงขึ้นไปแถวหญิงขึ้นไป อ่าขึ้นไปตามลูกปรับตาม ไปขึ้นไปไปหมดเลย
พ่อโจ
หอมแก้มมานะ
อ่ะ ฟังเด้อ พอจบเพลงบอสใช่ไหมเปิดตัว เนี่ยคุณเขาเนี่ย แล้วก็เขาจะเอวกระจายเข้าบล็อกกิ้งนี้ เก็ตป่ะอ่า อ่ะกลับคืนมาผู้ชายอยู่บนนั้นแหละลูกผู้ชายเราอยู่นั้นแหละ
แมนค่ะ
จากบรรณาโดยรักเดี๋ยว
บ้านนาด้วยรัก
สมว่าดนตรีขึ้นพ่อดีสร้างเบรกก็ได้แดนเซอร์หยุดดังนั้นนั่นคือยังที่พอมันที่นี่เกมิงตัวปลอมนะฮะ
เจมิงก็ต้องเอาดอกคาโตมันนี่บอสโจหอมแก้มกับคุ้มแล้ว
เดินมาจากหน้าเวที เออ
เออก็ต้องเอาดอกคาโตมันนี่
ทุกคนก็เต้นไปปกติแล้วก็จะหยุดไงตอนพ่อหยุดก็นิ่งอยู่กับที่เดิม
แม่ซ่อมพัดลมไหมพัดลมพังไหม เจมิงก็จะมาซ่อมพัดลม
พบกับเจมิงเจมิงสองอย่างเหรอ
อ่ะฟังเด้อฟังเด้อ
เดี๋ยวเรากับพวกเอ้าผู้ใด
เจมิงพัดลมตัวนี้มีประมาณร้อยโตที่ห้างแดนเซอร์ยันห้างเบิร์ดแล้วข้างหลังไปซ่อมเลย ที่เหลือยับ แสดงเสร็จจะฟ้าเมื่อสอบพัดลมก่อน เออสอบพัดลมหลังห้างก่อนเนี่ยแดนเซอร์พัดลมห่างทุกคนเลย แม่บอกแดนเซอร์หน่อยใครพัดลมมามาซ้อมแบบนี้นะ
อาขอจาก แล้วเสื้อแบบพัดลมมารอเลยลูกไปเร็วจะได้ blocking รอบเดียวจบเลย อาจารย์มาเลยค่ะจากบ้านนาด้วยรัก
เอาพัดลมมารอเลย
ขอบคุณค่ะ พี่ชายลงให้แน่ อันนี้อันนี้เขาเป็นแอดมินเพจอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ย เออฟันน้องยงเอง
โอ้หมู่บ้านมีฮอตเพจ
กระหักกระหัก น้องอิงมานี่ ทีมงานเพชรแต่แหล่
โอ๊ย
เอาอีหลีเด้
ซื้ออีหลีบอก
ทีมงานเพชรแต่แหล่มีไปพอมีเอื้อย
เออเออเออแล้วไงทีนี้
ทีมงานเพชรแต่แหล่
เออแล้วไงทีนี้น้องรอฟังอยู่
เมื่อนี้ทีมงานเพชรแต่แหล่มาให้กำลังใจน้องค่ะ บ้านน้องยงเองเพชรแต่แหล่อีหลี มีอีหลีเด้ เพชรแต่แหล่ มีอีหลีนี่มีปลายพร้อมมาแล้วเสือเขียวนี่เสือแบบนี้
เองไทยเราจะไทยหลุมกับเราจะบาทนะ
ทีมงานเพชรแต่แหล่ มาแน่นอนเมื่อนี้
ยายเอาเอา
อ๋อจองที่นั่งตรงนั้น
ตรงนั้นเพชรแต่แหล่ตรงนั้นแมนแมนแกเพชรแต่แหล่ค่ะ
ที่เขียนกระดาษ เป็นลังนะบอกอ๋ออ๋อเห็นแล้วสันเห็นแล้ว
แมน มาหักแทนน้อง น่ารัก
บนสายไฟนะ
น่าหักเนาะ
หนูบ่หาหน่อใส่ไหมหรอกค่ะมาได้สีเยี่ยมงาน
คนลาไล่ตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงคราวสานส่งเข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้งอยู่เมืองจนน้ำใจแห้งอ่อนระแองก็ทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ละนอ
ไป
โอ้พระไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขพี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไกลทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา